สำหรับคนที่ไม่เคยใช้มิกเซอร์ดิจิตอลไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ เคยใช้แต่ mix อนาล็อกดูคลิปเดียวจบวันนี้ใช้ mix ดิจิตอลเป็นแน่นอน ถ้าเราใช้ mix ดิจิตอลได้คล่องเหมือนอนาล็อกเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย ส่วนฟังก์ชันอื่นที่เป็นเสริมเราสามารถค่อยๆเรียนรู้กันไปได้ เวลาทุกคนจะใช้มิกเซอร์เนี่ยถ้าเป็นอนาล็อกใช่ไหมครับเราก็ต้องเสียบสายสัญญาณก่อน สมมุติว่าผมมีไมค์อยู่หนึ่งตัว ผมก็ต้องเอามาเสียบที่ภาค Input ของ mix อนาล็อกซึ่งเป็น Input ไมค์และผมก็ต้องเสียบ Output ที่ภาค Output นะครับซึ่งมิกเซอร์อนาล็อกเนี่ยง่ายมากเพราะว่าจะมี Main Output มาให้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็น Main LR ตัวนี้จะไปลำโพงหรือจะไปบันทึกเสียงก็ตามแต่ เราเสียบเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาปรับภาค gain EQ จ่าย aux นะครับ pan แล้วก็ดันสไลด์นะครับจ่ายเอฟเฟกนะครับ สิ่งที่เราทำใน mix อนาล็อกเนี่ยมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใน mix ดิจิตอลขั้นแรกพอได้ mix ดิจิตอลมาปุ๊บเราก็ต้องดูว่าเราจะไปเสียบ Input ที่ไหน mix ดิจิตอลบางตัว สามารถเสียบ Input ที่หลังเครื่องได้เลยนะครับ mix ดิจิตอลบางตัวต้องไปเสียบที่ Stage Box หรือว่าบางตัวเสียบได้ทั้งสองที่ก็ต้องดู mix รุ่นที่เราใช้ แต่โดยหลักการแล้วเนี่ย mix ดิจิตอลส่วนใหญ่จะไปเสียบตรงไหนก็ตาม ก็สามารถเข้ามาที่เครื่อง mix ดิจิตอลได้ ผมก็จะเสียบไมค์ไปที่ Channel 1 ก่อนเลย ถ้าเรามีในส่วนของการเปิดเพลงหรือคอมพิวเตอร์ก็เสียบเป็น Channel Stereo In แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Jack TS นะครับเข้าไปก็จะเป็น Channel Ster และเราก็จะเสียบ out ไปลำโพง ซึ่ง mix ดิจิตอลหลายตัวเนี่ยก็ไม่ได้กำหนด Main Output มา แต่ส่วนใหญ่จะตั้งค่ามาตรฐานโรงงานมาที่ 2 ช่องสุดท้ายของ XLR เช่น Allen&Heath SQ ตัวเนี้ยอยู่ที่ 11 เป็น L 12 เป็น R แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น mix ดิจิตอลเนี่ยเราสามารถไปเลือกตรงไหนเป็น Output ก็ได้ เพราะว่าความแตกต่างระหว่างดิจิตอลกับ mix อนาล็อกก็คือ mix อนาล็อกเนี่ยทุกอย่างจะตายตัวมาแล้ว แต่ mix ดิจิตอลเนี่ยเราสามารถเสียบสลับได้เสียบ Channel 5 ไปโผล่ Channel 1 แต่ในพื้นฐานวันนี้เราจะทำตามลำดับไปก่อนก็คือเราจะไม่ย้าย Channel ปกติแล้วเราจะใช้ 2 ช่องท้ายเป็น Main Out แล้วก็ถ้ามีในส่วนของมอนิเตอร์ส่งมอนิเตอร์ไปให้นักดนตรีเนี่ยเราจะมาใช้ Output ที่ 1 2 3 4 เรียงลำดับไปเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้ผมจะเสียบ aux 1เป็นมอนิเตอร์เท่านี้นะครับ ส่วน Input Output ก็เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เราได้เสียบ Input และ Output กันแล้วใช่ไหมครับ ที่เหลือเราก็จะมาปรับเพื่อทำให้เสียงดัง ก่อนที่จะปรับเนี่ย ผมจะอธิบายความแตกต่างหลักๆ ของมิกเซอร์ดิจิตอลโดยทั่วไปกับมิกเซอร์อนาล็อกโดยทั่วไป ความแตกต่างหลักๆ ที่เห็นได้ชัดในแทบจะทุกแบรนด์นะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ใน mix อนาล็อกเนี่ยเวลาที่เราเสียบไมค์ Channel 1ใช่ไหมครับ เราก็ปรับตรงกับ Channel 1เลยไม่ว่าจะเป็น gain EQ การส่งสัญญาณไปที่ aux ต่างๆ ทุกอย่างเราจะปรับที่ Channel เดียว ตรงกับสายที่เสียบเลย แบบนี้จะทำให้เข้าใจง่าย แต่ว่าใน mix ดิจิตอลเนี่ยจะมีความแตกต่าง mix ดิจิตอลเนี่ยจะมี knob ที่หมุนแบบนี้นะครับใช้ปุ่มในแต่ละ Channel ร่วมกันทั้งหมดเลย ถ้าเราจะปรับ Channel 1เราต้องเลือกว่าเราจะปรับ Channel ไหนก่อน โดยการที่กดคำว่า select หรือเลือกนั่นเอง พอเลือกปุ๊บหน้าจอเขาจะแสดงแล้วว่าเราเลือกอยู่ Input ที่ 1 ถ้าเราจะปรับ gain หรือปุ่มบนของ Analog เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับคือความดัง EQ ย่านกลางต่ำย่านกลางแหลม ย่านแหลม ก็จะมี High Pass Filter ที่ปรับค่าได้เพิ่มเข้ามา มี gate ที่เพิ่มเข้ามา comp ที่เพิ่มเข้ามา pan ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าผมจะปรับ Channel ที่ 2 ผมก็ต้องไปเลือก Channel ที่ 2 ปรับ EQ ก็ใช้ EQ เหมือนกับ Channel ที่ 1 เลยแหละครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจศัพท์อะไรเนี่ยไม่ต้องงงนะครับ ค่อยๆ ไปทีละขั้นตอนกับผม mix ดิจิตอลแต่ละตัวเนี่ยฟังก์ชันโดยหลักๆ แล้วเนี่ยจะเหมือนกัน สมมุติว่าเป็น Midas M32R ตัวนู้น หรือ Behringer Wing หรือ QU ก็ตาม ก็จะต้องใช้ Select และปรับ EQ ที่เดียวกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็จะสามารถเรียนรู้ไปพร้อมกันได้เบื้องต้นให้ไมค์เสียงดังเราต้องปรับ gain ก่อนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นอนาล็อกเราก็ปรับ gain ขึ้นไปอย่างนี้เลย ถ้าเป็นดิจิตอลเราก็ต้องเลือก Channel ก่อน ตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ Channel 1 และเราก็มาปรับ gain ขึ้นดิจิตอลเนี่ยจะไม่เหมือนอนาล็อกตรงที่การแสดงผลของเขาเนี่ยใน mix อนาล็อกเนี่ยเขาจะแสดงชัดเจนที่ปุ่มเลยว่าเราปรับสูงถึงไหนแล้ว แต่อย่างดิจิตอลเนี่ยบางรุ่นก็โชว์ตรงปุ่ม บางรุ่นก็ไม่ได้โชว์ตรงปุ่ม เช่นตัวเนี้ยเขาไม่ได้โชว์ตรงปุ่มนะครับ เราสามารถหมุนไปได้เรื่อยๆ แต่ตรงที่เปลี่ยนคือตรงที่จอนะครับ เราก็สามารถปรับ gain ของ Channel ที่ 1 ได้นะครับ ก็ดูว่า 43 dB ตัวเนี้ย boost ได้สูงสุด 60 เดซิเบล ทีนี้เราก็จะเห็น gain ของ Channel อื่นๆด้วยผมจะปรับ gain สำหรับไมค์ตัวนี้ก่อนนะครับนะครับ ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบแบบนี้นะครับ เร่ง gain ได้แล้วนะครับ ถ้าเราจะปรับ gain Channel ที่ 2 เราก็แค่เลือก Channel 2 3 4 5 กลับไปที่หน้าแรกก็จะเห็นทั้งหมดว่าเราปรับ gain แต่ละ Channel ไว้ที่เท่าไหร่ มากไปกว่านั้นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจาก Analog ก็คือเราสามารถตั้งชื่อได้ ผมต้องการตั้งชื่อไมค์ตัวนี้นะครับ Channel 1 ว่าเป็นไมค์1นะครับ apply ตัวชื่อแสดงที่จอเขาจะเป็นไมค์1และปกติแล้วเวลาเราทำ gain เสร็จแล้วเป็น mix อนาล็อกเราก็จะดันสไลด์ใช่ไหมครับและดันสไลด์ที่ main ตรงนี้เราก็ทำเหมือนกันเลยดันสไลด์ที่ channel ดันสไลด์ที่ main ทดสอบทดสอบอ่ะนี่ดังแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปถ้าเป็น mix อนาล็อกไมค์เราทำไงครับ เรากด high pass ใช่ไหมครับ 80 เฮิร์ตซ์เพื่อตัดเสียงพึบพับที่ mix ดิจิตอลก็จะมีปุ่ม high pass มาเหมือนกัน กด in นี่นะครับ ไม่มีเสียงพึบพับแล้ว แต่ฟังก์ชัน mix ดิจิตอลส่วนใหญ่จะให้ high pass มามากกว่าอนาล็อกครับอนาล็อกเรากดเข้าหรือกดออกที่ดิจิตอลเนี่ยเขาจะสามารถเลื่อนจุด high pass ได้ เราสามารถกดเข้าไปในส่วนของหน้าแสดงความถี่ได้อยู่ตรงนี้ สามารถเพิ่ม high pass จะเห็นว่าเหลือแต่เสียงแหลมแล้ว เราสามารถเลื่อนความถี่ของ high pass ได้ อันนี้ high pass ที่ความถี่ต่ำ 20 เฮิร์ตซ์เลย ก็จะเหมือนกับแทบไม่ได้กด high pass นะ ปกติ mix อนาล็อกก็จะมี high pass 80 เฮิร์ตซ์หรือ 100 เฮิร์ตซ์สำหรับไมค์แต่บางครั้งเราเอาไปใช้ เช่นต้องการตัดเสียงต่ำๆที่เป็น noise หรือว่าเสียงรบกวน เราก็สามารถ high pass เสียงต่ำได้ความถี่ที่สูงขึ้นนะครับเขาก็จะแสดงผลเลยว่าเนี่ยเสียงผมเนี่ย มีตั้งแต่100เนี่ยมีแล้วนะ สมมุติว่าผม high pass ไปนะครับ จะเห็นว่าเส้นของ RTA เนี่ยหรือการแสดงความถี่ของเสียงผมเนี่ยก็จะลดลงตามที่ผม high pass ออกเห็นไหมครับ นะครับเหลือแต่เสียงแหลมนะครับนี่คือจุดเด่นที่ไปมากกว่าอนาล็อกอันนี้ก็จะมีกราฟมาให้เราเห็นได้ด้วยเสียงได้ง่ายขึ้นนิดนึงแต่อย่าหลงทางนะครับไม่จำเป็นต้องทำให้กราฟสวยกราฟมาเป็นตัวช่วยเราต่อไปถ้าเป็น mix อนาล็อกเราก็จะ EQ ใช่ไหมครับซึ่งปกติแล้ว EQ ใน mix อนาล็อกเนี่ยเขาก็จะให้มาอย่างตัวเนี้ย mix อนาล็อกก็จะให้มา3 band เบสกลางแหลมพูดง่ายๆส่วนเสียงกลางเนี่ยจะสามารถเลือกความถี่ที่ปรับได้ส่วนย่านเบสเนี่ยเขาจะเลือกความถี่มาให้เพิ่มความถี่ย่าน100เฮิรตซ์ลดความถี่ย่าน100เฮิรตซ์ตัวนี้เสียงแหลมเขาจะ fix มาให้10กิโลเฮิรตซ์ที่ mix ดิจิตอลส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสามารถเลือกความถี่ได้จะต้องคลิกเลือกไปที่การปรับความถี่ low และเราก็เพิ่มความถี่ low ลดความถี่ low ปกติแล้วเราจะปรับแค่ low มากหรือ low น้อยอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าใน mix ดิจิตอลเนี่ยสามารถเลือกความถี่ low ว่าเราจะปรับแบบกว้างนี่ก็บวกมาหลายความถี่หรือจะปรับแบบแคบเขาก็จะ boost มานะครับหรือว่าเพิ่มมาเฉพาะความถี่นอกไปจากนั้นสามารถเลื่อน low ความถี่เนี้ยอยากได้200เนี่ยที่มันหอนๆเมื่อกี้เนี่ยทดสอบจะ cut เฉพาะความถี่นี้แคบๆหรือจะ cut กว้างๆก็จะได้เสียงที่ต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วเมื่อ mix อนาล็อกเราจะปรับได้แค่เพิ่มหรือลดความถี่ต่ำเท่านั้นแต่อันนี้เราจะเลือกได้เลยว่าเราจะปรับความถี่ต่ำย่านไหนกว้างหรือแคบนะครับซึ่งจะทำให้มีการปรับได้เยอะขึ้นเสียงกลางเราก็กดไปที่อันนี้เรียกว่า mid low อันนี้เราสามารถบอกได้เลยว่าเราจะเพิ่มหรือลดแค่ความถี่ไหนทดสอบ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 และสามารถทำแบบนี้ได้ที่ mid high เหมือนกันนะครับทดสอบแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปได้หลากหลายขึ้นเราก็ดูที่กราฟเอ้ยอันนี้มันเกินนะเดี๋ยวเรา cut ตรงนี้ boost กว้างไปแคบไปเพิ่มเสียงเฉพาะย่านได้นะครับแล้วอันนี้จะเป็น high frequency นะครับอันนี้ก็จะสามารถเลือกได้นอกไปจากว่าเราเลือกความถี่ได้ low frequency กับ high frequency เนี่ยเขาสามารถทำแบบนี้ได้ครับเพิ่มเป็นย่านนะครับหรือลดทั้งย่านนะครับหรือจะเพิ่มเฉพาะจุดลดเฉพาะจุด หรือเอาออกไปเลยนะครับเครื่องดนตรีนะครับบางอันไม่ต้องการความเสียงแหลมแหลมอันนี้คือความซับซ้อนที่เพิ่มเข้ามา EQ ของ Mix Digital ถ้าเรายังไม่ถนัดก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้หลักการของการปรับ Mix ถ้าเรายังปรับไม่เป็นอยู่หน้างานเราจะไม่ไปปรับอันสิ่งที่เราไม่รู้ถ้าเราจำได้แค่การปรับแบบ mix อนาล็อกเราก็จะใช้ mix ดิจิตอลเท่าๆกับ mix อนาล็อกนะครับเช่นสมมุติว่าผมไม่รู้ว่าควรจะ high pass เท่าไหร่ดีที่อนาล็อกเขาไม่ให้หมุนดิจิตอลเราก็แค่กด in ไปอย่างนี้ใช้ฟังก์ชัน default ของเขานะครับสิ่งนี้จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราใช้ mix ดิจิตอลแล้วไม่ผิดเพี้ยนเมื่อเราปรับ EQ เสร็จสมมุติว่าตอนนี้ผมได้เสียงแบบที่ผมโดนใจแล้วสิ่งที่เราจะปรับต่อไปถ้าเป็นการพูดเสียงไมค์เท่านี้ก็เสร็จแล้วแต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มฟังก์ชันบางอย่างเข้าไปเราอยากจะใส่ gate gate ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เป็นประตูปิดสัญญาณที่เป็นสัญญาณรบกวนสมมุติว่าไม่อยากจะให้เสียงเบาๆเนี่ยหรือเสียงรบกวนเนี่ยมาเข้าเสียงไมค์ผมใส่ gate เอาไว้ ผมเพิ่ม threshold ไป ผมพูดเบาไมค์ไม่ดังแต่ผมพูดดังไมค์ดัง gate สามารถปิดเสียงที่เบาและเบาแค่ไหนหรือดังแค่ไหนล่ะถึงจะบอกให้ไมค์ปิดตัวที่บอกเนี่ยก็คือ threshold เราลองหมุนเล่นดูเพิ่มขึ้น threshold เพิ่มขึ้นพูดเบาๆผมพูดเบาๆเนี่ยไม่ดังแล้วใช่ไหมพอดังขึ้นนิดเดียวดังขึ้นแล้ว threshold นะครับแต่อันนี้ ผมพูดปกติไม่ดังต้องตะโกนเท่านั้น ตอบโจทย์ของการที่เราจะตัดเสียงรบกวนไม่ให้เข้ามาในมิกเซอร์เราได้นะแต่ความธรรมชาติก็จะลดลงนะครับซึ่งเราสามารถปรับความธรรมชาติด้วยค่า attack hold release นะครับเดี๋ยวเราจะมีสอนการปรับ gate โดยเฉพาะในคลิปแยก ส่วนคอมเพรสเซอร์มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่จำกัดเสียงให้เสียงดังนั้นไม่ดังจนเกินไป สามารถลดเลเวลเสียงดังลงมาเพื่อให้เสียงเบานั้นได้ยินได้ชัดเจนขึ้นจะ compress เสียงผม ทดสอบทดสอบเห็นไหมครับ ผมตะโกนดังขึ้น แต่เสียงไม่ได้ดังขึ้นมากนะครับ ถ้าผมเอาคอมเพรสเซอร์ออกทดสอบทดสอบอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันการตะโกน แล้วก็จะมีคอมเพรสเซอร์ที่เราสามารถบีบเข้ามาไว้ เสียงผมเนี่ยพูดให้มันมี dynamic แต่เสียงที่ออกมาในนิ่งคอมเพรสเซอร์ก็สามารถควบคุมเสียงร้องที่ไม่นิ่งให้นิ่งขึ้นได้นะครับ พอเราได้ gate และคอมเพรสเซอร์แล้วเนี่ยมีในเรื่องของ phantom นะครับ ซึ่ง mix ตัวนี้จะต้องกด phantom ที่ touch screen เท่านั้น mix บางตัวอาจจะอยู่ปุ่มแยก phantom ถ้าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์สามารถติ๊กตรงนี้ต้องติ๊กแล้วค้างไว้ คือการจ่ายไฟ phantom เข้าไป mix อนาล็อกบางตัวมี pad นะครับหรือการลดสัญญาณที่แรงเกินไปกด pad เสียงผมจะเบาลงทันทีนี้นะครับและหน้าหลักเนี่ยจะมีฟังก์ชันเรื่องของ delay อันนี้ไม่มีใน mix อนาล็อกแน่ๆ delay นี่มีประโยชน์อย่างไรที่ Input เนี่ยปกติไม่ค่อยได้นิยมใช้กันเท่าไหร่ก็สามารถเพิ่มตุ่ม delay เข้าไปได้ ผมพูดไปแล้วเสียงผมจะออกมาตามหลักกับ phase นะครับหรือ polarity นะครับอันนี้ก็กลับ phase ได้ นี่ก็คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐาน จะมีในเรื่องของ source select บางครั้งเนี่ยเรามี stage box เราก็สามารถเปลี่ยน input ถ้าเราไม่ได้เสียบที่หลังเครื่องไปเสียบที่ stage box เราก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ stage box หรือว่าเป็นการต่อจาก USB สิ่งที่ซับซ้อนขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยการจ่าย aux แบบไม่เหมือน mix อนาล็อกปกติไมค์เราอยู่เสียบอยู่ channel 1เนี่ยเราจะจ่าย aux เราก็มาบิดที่ channel 1ใช่ไหมครับแต่ว่า mix ดิจิตอลส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักเขาจะมีวิธีในการจ่าย aux อย่างน้อย 2 แบบ สมมติว่าผมต้องการจะจ่ายไมค์ channel ที่ 1 ไปที่ aux 1เขาจะเรียกว่า mix 1เราก็จะไปเลือกที่ mix 1มันจะเสมือนว่าหน้าเนี้ยครับหน้า aux 1เนี่ยมาเรียงอยู่ในสไลด์แทน ผมก็สามารถดันสไลด์ของ mix 1ตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับ Channel PA จะเห็นว่าผมขึ้นลงเนี่ยเสียง PA ที่ออกมอนิเตอร์ของผมเนี่ยจะยังเท่าเดิม แต่ว่าจะเป็นการควบคุมเลเวลหรือว่าสัญญาณที่จ่ายไปที่มอนิเตอร์ของผม Mix 1ก็คือมอนิเตอร์ตัวที่ 1 ผมจะจ่าย Channel 1 Channel 2 Channel 3 ก็ดันได้เลยจะลดจะ balance ตัวนี้ก็เป็น master ของ aux จะเห็นว่าผมลด master ลงเนี่ยเสียงไมค์ผมก็ยังดังเหมือนเดิม ถ้า aux ที่ 2 ก็ไปปรับที่ Mix 2 Mix 3 Mix 4 นอกไปจากนั้นนะครับความแตกต่างระหว่าง mix ดิจิตอลกับอนาล็อกก็คือ channel มีกี่ channel เราก็มีสไลด์เท่านั้น แต่ในดิจิตอลเนี่ยบางครั้งเนี่ย channel มีแค่ 16 อย่างตัวนี้รับได้ถึง 48 channel จะมีในเรื่องของ layer เข้าไปอีกนะครับ ก็คือว่า layer A เป็น Input ที่1ถึง16 ที่ layer B จะเป็น Input ที่ 17ถึง32ครับ layer C เป็น Input ที่ 33 ถึง 40 แล้วก็จะมี Stereo In และ USB รวมเป็น 48 จะเห็น Effect Return นะครับ ปกติแล้ว Effect Return ถ้าเป็น Mix Analog ก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยอยู่ถึงหน้าที่ C นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปรับ Effect เราต้องเลือกไป Layer C ตรงนี้จะสร้างความสับสนเล็กๆ น้อยๆนะครับ เมื่อไหร่ที่เรางงนะครับ ให้กด กดแถวนี้ออกนะครับ มันก็จะไปที่ main ของเรา แต่ถ้ากดไปนี้ก็คือจะเป็นการปรับเฉพาะ Mix หรือว่า Aux นั่นเอง Aux 2 Aux 3 Aux 4 นะครับ หรือใช้เป็น Matrix ก็ได้นะวันนี้ผมจะยังไม่อธิบายเรื่อง Matrix แล้วกัน จะได้ไม่สับสน ทีนี้ผมได้จ่าย Mix 1 หรือ Aux 1 ของไมค์ของผมไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ Master ของ Aux 1 หรือ Mix 1 ก็เหมือนกับ Aux 1 Master ใน Mix Analog ตรงนี้ แต่ว่ามาเป็นสไลด์ไม่ได้เป็นปุ่ม ถ้าผมจะจ่าย Aux 2 ผมก็เลื่อนไป ตอนนี้ไม่มีเอฟเฟกใช่ไหมผมจะจ่ายเอฟเฟกถ้าเป็นที่ Mix Analog ผมจะต้องไปหมุนที่ Channel นะครับ ผมก็ไปที่ Effect แล้วก็เพิ่มเหมือนกับการหมุนที่ Channel แล้ว เอฟเฟกยังไม่ดัง ผมก็ต้องไปเพิ่ม Effect Master ใช่ไหมครับ ของ Mix Analog อันนี้ผมก็ใส่ Effect Master ตอนนี้ก็ยังไม่ดัง ผมก็ต้องไปเปิด Effect Return ใช่ไหมครับ ที่ Mix Analog นะครับ เราก็กลับมาที่ Main อีกครั้ง ไปหน้า C Effect Return นี่ครับ Effect ดังแล้ว ก็จะต้องควบคุม 3 ที่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันก็เท่าๆกับที่ Mix Analog นั่นแหละ แต่ว่าพอดีว่าตัวนี้มันซ่อนอยู่ก็อาจจะสร้างความสับสนเล็กน้อยนะครับ ส่วน mute ก็อยู่ตรง Channel เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถใช้ Mix Digital ฟังก์ชันครบเหมือน Mix Analog แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถปรับ gain นะครับ เลือก Channel ปรับ gain ปรับ EQ นะครับ ส่ง aux ส่ง Effect pan mute slice เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เราก็จะสามารถใช้ mix ดิจิตอลพื้นฐานเป็นเหมือน mix อนาล็อกแล้วนะครับ นอกไปจากนั้นเรายังสามารถใส่ gate ใส่ comp ปรับแต่งเอฟเฟกที่มากขึ้นนะครับ ปกติแล้วเอฟเฟกใน mix อนาล็อกเนี่ยจะมีมาให้ตัวเดียว แต่เอฟเฟกใน mix ดิจิตอลเนี่ยจะมีมาให้ถึง 4 ตัว อย่างเช่นตัวนี้เมื่อกี้ผมจ่ายเอฟเฟกที่ 1 ให้ดู ผมสามารถเอาเอฟเฟกที่ 2 ไปผสมได้ เช่นเอาเอฟเฟกที่ 2 หน่อยนึงกลับมาที่หน้า Return เราก็สามารถเลือกเอฟเฟกที่ 1 หรือเอฟเฟกที่2นี้ได้นะครับ ถ้าเราจะปรับเอฟเฟกให้ละเอียดขึ้นให้กดไปที่หน้า Main Effect นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 มาให้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็จะมีค่า default มาให้ สามารถเลือกให้ต่างกันได้ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวอื่นๆเข้ามานอกจากนี้ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียด เดี๋ยวจะมีคลิปเรื่องการปรับเอฟเฟกมาเท่านี้นะครับ ตอนนี้ขอให้ทำให้ดังให้ได้ก่อน นอกจากนั้นนะครับเราก็สามารถปรับ EQ ที่เฉพาะของตัวเอฟเฟกได้นะครับแบบนี้นะครับ เอาเข้าเอาออกได้เป็นต้นในเรื่องของการใส่เอฟเฟกที่มีความซับซ้อนมากขึ้นกว่า mix อนาล็อกเพราะมีมาให้ถึง 4 ตัวปรับค่าได้ละเอียดขึ้นคำแนะนำสำหรับมือใหม่ ถ้าเรื่องของ EQ เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Library หรือ Preset มานะครับ สมมุติว่าผม Channel ที่ 1 เนี่ยเป็นไมค์กระเดื่อง ผมสามารถกดไปที่ Library นะครับ ผมเลือกเลยว่า Channel เนี้ยสำหรับ Kick Drum หรือเป็นเบสหรือ Snare พอเลือกปุ๊บ Kick Drum กด Recall เขาก็จะปรับโทน เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการใส่ preset เข้าไป และลองฟังเสียงดูนะครับ และเราก็มาปรับจูนละเอียดอีกทีนึงว่า preset ที่เขาให้มากับเสียงของเรา อย่าง professional แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้ preset แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถลองเล่น preset ได้นะ
ในส่วนของ Effect ก็เช่นกันก็จะมี Library นะครับ Reverb Delay Arena อะไรต่างๆ ถ้าไม่มั่นใจในการปรับก็สามารถเลือก Library ในการมาช่วย ส่วนเราจัดการ Effect เสร็จแล้วใช่ไหมครับEQ Input เสร็จแล้ว เราสามารถ Save Scene กดไปที่ Scene กด Store เพื่อกด Save ได้เลือก scene ที่ Save ก่อนนะครับว่าไปอยู่ตรงไหนว่างกด Store ตั้งชื่อนะครับ yes ถ้าเรากดจนเละให้กดที่ reset mix setting อันนี้ก็จะกลับไปจุดเริ่มต้นได้ ส่วนภาค output เนี่ยเราสามารถ EQ เฉพาะภาค output ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าใน mix analog เนี่ยไม่มีกดไปที่ภาค output นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เป็น LR ใส่ EQ ได้นะครับ ผมก็ สามารถ EQ เฉพาะ Main LR นะครับ หรือใส่เป็นกราฟิก EQ ไปเลย เราก็จะสามารถเลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นก้าน EQ ของเรา กดเข้าไปก็จะเป็นความถี่ตั้งแต่ความถี่ 31 ถึง 1K นะครับ กดอีกทีนึงเป็น 500 ถึง 16K กดอีกทีนึงเป็นการออก แบบนี้ก็จะจัดการ Output ได้ เท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชัน Mixer Digital ได้ใกล้เคียงกับ Mix Analog และหลาย ๆ ฟังก์ชันมากกว่าแล้วนะครับ จะบอกได้เลยว่าดิจิตอลเนี่ยถึงแม้จะดูมีอะไรซ่อนอยู่เยอะ แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัว ถ้าเรารู้พื้นฐาน ส่วนในเรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างระหว่าง mix แต่ละตัวและว่า mix แต่ละตัวมีวิธีในการ routing นะครับหรือว่าการเลือก routing I/O นะครับต่อ stage box อย่างไรนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นความจำเพาะของแต่ละรุ่นเลยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ฟังก์ชันพื้นฐานที่วันนี้ผมได้พาทุกคนไปพูดถึง และขอให้มั่นใจว่าใน mix ดิจิตอลเนี่ยไม่มีอะไรยากที่เราจะเข้าไม่ถึงเดี๋ยว AT เนี่ยจะมาพาทุกคนไล่ไปในคลิปที่มัน advance ขึ้น เดี๋ยวจะมีเจาะลึกไปอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ AT คลิปเดียวจบก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาก ใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยขั้นตอนไหนนะครับ สามารถถามมาที่คอมเมนต์หรือว่าแชทมาที่เพจของ AT Pro Sound หรือเข้าไปที่ www website ATprosound ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมในหลาย ๆ ส่วนให้สำหรับมือใหม่ใช้ Mix Digital Mixer ไม่ยากจนเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ AT คลิปเดียวจบต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้ รับส่วนลดสินค้าทันที